สวัสดีครับทุกทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ มาเจอกันกับทางเราอีกแล้วนะครับ ทางร้านของเราเป็นร้านขายกางเกงยีนมือสองนะครับ ขายเฉพาะรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นเดียวเท่านั้น มาชมกางเกงยีนรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้นะครับ รหัส ยี่สิบเจ็ด เป็นงานเม็กซิโกนะครับ รหัส ยี่สิบเจ็ด made in Mexico ขนาดตามป้าย W สามสิบสี่ L สามสิบสี่ ขนาดวัดจริงเอวสามสิบสาม ยาวทั้งตัว สี่สิบสอง ปลายขา แปดจุดสาม นะครับ ท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อสอบถามเข้ามาขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางแอดมินเราได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด สี่ สาม แปด หก แปด ทางร้านของเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้า ตลอดเวลาทำการนะครับ กางเกงยีนตัวนี้นะฮะเป็นสี blue ฟ้าครามนะครับผมเป็นสี blue ฟ้าครามเข้มๆเลยนะครับ ลูกค้าทุกคน สีในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นแน่นอนครับ ทางร้านเราถ่ายกับแสงธรรมชาติให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการสั่งซื้อของทางออนไลน์ให้สมจริงที่สุดนะครับ กางเกงตัวนี้นะครับ สีฟ้าครามเข้มๆสภาพตามคลิปเป็นกางเกงมือสองนะครับ ทางร้านเราขายเฉพาะกางเกงมือสองไม่ได้ขายกางเกงใหม่นะครับ ถ้าตัวไหนเป็นกางเกงใหม่ทางร้านเราก็จะแจ้งมาอีกทีนะฮะถ้ามีมานะครับ บางครั้งทางกับผมเองก็ไปเดินตามช็อป ใหญ่ๆนะครับ ก็ชอบก็ซื้อมาบ้างนะครับ ผมก็มีมาปนด้วยเหมือนกันนะครับกางเกงตัวนี้นะฮะขนาดตามป้าย W สามสี่ L สามสี่ นะครับ วัดจริง เอว สามสิบสาม ยาวทั้งตัว สี่สิบสอง ปลายขา แปดจุดสาม นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า กางเกงยีนรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง นี่นะครับ เขาจะออกแบบมา เขาจะมีทรงที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ เขาจะมีความเป็น original ของเขาคือเขาจะเป็นทรงขากระบอกตรง โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสีฟ้าครามนะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นสีฟ้าครามที่เหลือนั้นก็จะมีสีอื่นๆปนบ้างนะครับ เกือบจะทุกสีเช่นกันนะครับ กางเกงตัวนี้นะครับเป็นงาน made in Mexico นะครับ สี blue ฟ้าครามเข้มๆสวยๆนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ มาขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมภาพนิ่งเพิ่มเติม หรือลูกค้าอยากจะดูจุดไหนเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ สั่งไปแล้วนะครับผมถ้าใส่ไม่ได้นะครับผมมันแน่นหรือว่าหลวมจนเกินไปสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยเปลี่ยนได้นะครับ กับทางร้านของเรายินดีให้บริการทางด้านงานกางเกงยีนนะครับ ทางร้านเราขายของมาก็ยาวนานต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจมาโดยตลอดนะครับ ถ้าไม่มีลูกค้าก็ไม่มีเรานะครับ ทางเราถือว่าลูกค้าคือพระเจ้านะครับ รับรองว่าลูกค้าที่อุดหนุนทางร้านเราซื้อของไปจากทางร้านของเรานะครับ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ทางร้านเราถ่ายให้ดูกางเกงแบบละเอียดนะครับ ถ่ายคลิปให้ดูแบบช้าๆนะครับ ผมแล้วก็ให้ดูอย่างลึกซึ้งเลยนะครับ ว่ากางเกงตัวนี้มีความสวยงามยังไง มีตำหนิตรงไหนจะได้เห็นกันไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องสงสัยและก็มา สอบถามกันทีหลังอีกทีนะครับ ให้ดูให้เห็นทุกจุดไปเลยนะครับ ในกางเกงแต่ละตัวที่ร้านทางร้านของผมนำเสนอนะครับ เนี่ยนะครับ ปลายขาเดิมเดิมทุกอย่างนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ อยากจะดูภาพนิ่งเพิ่มเติม หรืออยากจะดูไซส์ไหนนะครับ ที่ตรงกับไซส์ท่านขณะนี้ที่ร้านเรามีทุกไซส์ก็ว่าได้นะครับ ติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ขอบคุณที่ไว้วางใจหวังว่าคงจะได้รับการสนับสนุนจากท่านนะครับ สวัสดีครับ